5 อันดับกล้อง mirrorless full frame ระดับเริ่มต้น คุ้มเงินทุกบาททุกสตางค์มีรุ่นอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวตามไปดูกัน อันดับ 5สำหรับอันดับ 5 เนี่ยนาเบิร์ตจะขอยกให้กับตัว Canon EOS RP นะ บางคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ยทำไมมันถึงได้อันดับ 5 นะ โอเคแหละว่าถ้าเราดูในภาพรวมตอนเปิดตัวเลยเนี่ย ถือว่าเป็นกล้อง mirrorless full frame ที่มีจุดเด่นในเรื่องขนาดที่เล็ก แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความกระทัดรัด รวมถึงในระดับราคาเปิดตัวครั้งแรกเนี่ยถือว่าเป็นกล้อง mirrorless full frame ที่มีระดับราคาที่เปิดตัวมาต่ำที่สุดในบรรดาท้องตลาด พอมันเป็นกล้องในระดับ Entry เนี่ยมันอาจจะโดนตัดทอนในส่วนของตัวสเปค แล้วก็ฟีเจอร์บางอย่างออกไปด้วย การถ่ายต่อเนื่องเนี่ยของ EOS RP เนี่ยสามารถถ่ายได้ต่อเนื่องสูงสุดอยู่ที่ 4 เฟรม per sec ด้วยกัน แน่นอนครับว่า 4 เฟรมมันอาจจะดูน้อยเกินไปซะด้วยซ้ำนะครับรวมไปถึงตัวแบตเตอรี่นะครับ ถือว่าให้แบตมาค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ เป็นแบตเตอรี่ที่คนละรุ่นกับตัว EOS R นะครับผม R6 แล้วก็ R5 ทำให้ปริมาณการใช้งานในต่อวันเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่เพียงพอแน่นอนถ้าใช้เพียง 1 ก้อนนะครับผม ใครที่เป็นชาว Canon หรือชาวหนอนเนี่ยนาเบิร์ตกล้าแนะนำเลยว่าเป็นกล้องรุ่นแรกถ้าใครที่คิดว่าจะมาปักหลักปักฐานอยู่ในระบบตัว R Series นั่นเอง อันดับ 4 อันดับที่ 4 นะครับผมนะเบิร์ตจะขอแนะนำเป็นตัว Nikon Z5 นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะเบิร์ตบอกเลยว่านะเบิร์ตเป็นคนรีวิวเองแล้วก็เคยนำไปใช้งานใน field test มาค่อนข้างที่จะบ่อยเลยนะ การจับถือที่นะเบิร์ตกล้าพูดเลยว่า เป็นกล้อง mirrorless full frame ในระดับเบื้องต้นเนี่ยที่มีการจัดวางพวก ergonomic ในเรื่องการ handheld เนี่ยค่อนข้างดีทีเดียว มีระบบกันสั่น 5 แกนใน body เลย สามารถนำไปยืดหยุ่นใช้งานทั้งตัวเลนส์มือหมุนก็ดีนะครับผมหรือตัวเลนส์ fix ที่นำมาใช้บนตัว Z5 ที่อาจจะไม่มีกันสั่นก็จะได้ตรงนี้มาทดแทนด้วย ตัวจอยสติ๊กที่ใช้ในการควบคุมได้ SD card ที่รองรับแบบ 2 สล็อตแบบ SD card ด้วยนั่นเอง แบตเตอรี่ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นแบตรุ่นใหม่นะ แม้ว่าจะเป็นกล้องรุ่นในระดับ Entry แต่ได้แบตรุ่นใหม่ ที่รองรับการชาร์จผ่านทาง power bank นั่นเองนะ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยอึดใช้ได้อยู่ในประมาณนึงเลยทีเดียวนะครับ แต่แน่นอนครับว่ามันมีข้อดีแล้ว มันก็ต้องมีข้อสังเกตอยู่ด้วย เช่นกันนะครับ เรื่องแรกก็คือตัวจอ LCD ของเขาจะเป็นจอแบบทิวนะครับผมจะไม่ใช่จอแบบ vari angle เหมือนตัว EOS RP การถ่ายต่อเนื่องจะได้อยู่ที่ 4 เฟรม per sec เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้ก็เข้าใจได้นะครับผม เพราะว่าเป็นกล้องในระดับ Entry นั่นเองนะ ซึ่งจะให้ไปในระดับ 10 เฟรมหรือ 15 เฟรมเหมือนกล้องในระดับรุ่นพี่ แต่ในระดับเท่านี้เนี่ยก็คงเป็นไปได้ยากนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ถ้าใครเป็นสาวก Nikon เนี่ยนะครับ แล้วก็อยากมาลองใช้กล้อง mirrorless full frame ครั้งแรกเนี่ย Nikon Z5 ก็เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน อันดับ 3 กล้อง mirrorless ที่นาเบิร์ตจะมาแนะนำก็คือตัว Sony A7C จุดเด่นของเขาเนี่ยนอกเหนือจากขนาดที่เล็กแล้วก็มีความเป็นมิตรกับผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้น สามารถที่จะ flip จอมาด้านหน้าได้ ประกอบกับว่าความเล็กกระทัดรัดเนี่ยทำให้เป็นกล้อง mirrorless full frame ที่ตอบโจทย์ในเรื่องการทำวิดีโอนะการทำไลฟ์แล้วก็การทำ vlog ได้ค่อนข้างที่จะลงตัวเลยทีเดียว โดยเฉพาะสายทำไลฟ์เนี่ยสามารถที่จะใช้สาย USB เพียงเส้นเดียวก็สามารถที่จะทำการไลฟ์สดได้แล้วนั่นเอง ในส่วนของตัวภาพนิ่งเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แพ้กันเลยทีเดียว เพราะว่ามีการยกเครื่องในส่วนของตัวระบบโฟกัสจากรุ่นพี่มาใช้งานนะรวมไปถึงการมี Killer Feature อย่างตัว Eye AF Eye Tracking นะซึ่งรองรับทั้งในงานภาพนิ่งแล้วก็งานวิดีโอทำให้เวลาเพื่อนๆนำไปใช้งาน โดยเฉพาะการถ่ายไลฟ์การถ่ายวิดีโอนะรวมไปถึงการถ่าย vlog เนี่ยเพื่อนๆก็ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งพะวงว่าเฮ้ยจุดโฟกัสไม่ได้โฟกัสเรานะระบบเลนในระบบของ E-mount เนี่ยในปัจจุบันนอกเหนือจาก Sony แล้วก็จะมีของทาง Sigma เองของ Tamron เองรวมไปถึง Third Party อื่นๆ อีกเช่นกันทำให้ใครที่จะมาใช้งานกล้อง mirrorless Full Frame ครั้งแรกของทาง Sony เองเนี่ยถือว่ามีปัจจัยแวดล้อมที่ค่อนข้างที่จะเกื้อหนุนอยู่พอสมควรเลยทีเดียว อันดับ 2 สำหรับอันดับ 2 เนี่ยนะเบิร์ตจะขอยกให้กับตัว Sony A73 นั่นเอง บางคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ยนะเบิร์ต A73 เนี่ยมันก็ออกมานานและออกมาก่อนตัว A7C อยู่พอสมควรเลยทีเดียว แล้วก็พวกฟีเจอร์บางอย่างก็ถือว่าอาจจะดูตามหลังตัว A7C ไปบ้างนะ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าโอเคแหละ มันอาจจะตามหลังอยู่บ้างในส่วนของตัวพวกโฟกัสอะไรพวกนี้นะ แต่ในภาพรวมเนี่ยถ้าใครที่เน้นความซีเรียสในการใช้งานนะครับผมโดยเฉพาะเรื่องการมองช่องมองแบบในทรงของตัว SLR เนี่ย A73 เนี่ยถือว่าได้ให้ feeling นั้นได้ดีกว่านะครับผม ประกอบกับว่าเรื่องพวก slot card เนี่ย A73 จะให้ slot card แบบ 2 สล็อตด้วยกันนะ A7C เนี่ยเขาจะให้แค่สล็อตเดียวนั่นเอง แน่นอนครับว่ามันมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบกัน A73 เนี่ยจอเขาเป็นจอทิวนะครับผมไม่ใช่จอแบบ flip ข้างทำให้ไม่ค่อยสะดวกในการนำใช้งาน VO นะงานไลฟ์หรืองาน vlog ส่วนการโฟกัสเนี่ยก็ถือว่าอาจจะดีอยู่ตอนที่เป็นใน gen ของเขานะแต่พอตอน A7C ปรากฏตัวออกมาเนี่ยแน่นอนครับว่า A7C ก็ถือว่าก้าวขึ้นมาในอีก step หนึ่งนั่นเอง แต่ถ้าลองพิจารณาในเรื่องของตัวระดับราคาแล้วก็ความคุ้มค่า โดยเฉพาะความคุ้มค่าเนี่ยแน่นอนครับว่า A73 เนี่ยให้ความคุ้มค่าที่ดีกว่าแน่นอนครับผมอันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะ ก่อนจะไปดูอันดับ 1 กัน ฝากกด Subscribe ช่องทาง YouTube เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทีมงานของ ZoomCamera และไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร อันดับ 1 และแล้วเราก็มาถึงอันดับ 1 กันแล้วนะครับผมสำหรับกล้อง mirrorless ในระดับ Entry ที่นาเบิร์ตจะแนะนำก็คือตัว Lumix S5 นั่นเองสาเหตุที่เจ้า Lumix S5 เนี่ยเขาได้อันดับ 1 นะครับผมเนื่องจากว่าภาพรวมของตัวสเปคแล้วก็ฟีเจอร์เนี่ย ค่อนข้างที่จะจัดหนักจัดเต็ม ถือว่าเป็นกล้อง mirrorless full frame ที่มีความไฮบริดอีกหนึ่งรุ่นด้วยกันนั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาพนิ่ง โอเคแหละว่าเซ็นเซอร์ 24 ล้านเหมือนกันนะมีกันสั่น 5 แกนเหมือนกันนะแต่เขามีโหมดที่เขาเรียกว่าโหมด Hi-Res Shot นะครับผมที่จะเพิ่มความละเอียดให้กับการถ่ายภาพ และก็จะได้ทั้ง JPEG แล้วก็ไฟล์ RAW ส่วนใครที่เน้นงานวิดีโอนาเบิร์ตกล้าพูดเลยว่า Lumix S5 เนี่ยไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะชื่อของ Panasonic เองเนี่ยเขาการันตีเรื่องงานวิดีโอมาตั้งแต่ยุคที่เป็น Micro Four Thirds ตลอดจนช่วงที่เป็นแบบ Full Frame นั่นเองโดยเฉพาะ 4K 60 เฟรมที่ต้องบอกเลยว่าในปัจจุบันในตลาดที่เป็นแบบ Entry ที่เป็นกล้อง mirrorless Full Frame เนี่ย แทบจะหาตัวจับไม่ได้เลย ยกเว้นตัว Lumix S5 ตัวนี้นะครับผม ใครที่จะนำไปใช้ในการทำ live หรือการทำ vlog เนี่ย S5 ก็พร้อมตอบโจทย์เพื่อนๆ เช่นกัน เนื่องจากว่าจอของเขาก็เป็นจอ flip ข้างเช่นกันนะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่ารุ่นพี่เขาอย่างตัว S1 S1R เนี่ยไม่ได้เป็นจอ flip ข้างแต่อย่างใด แม้ว่าโอเคแหละ L mount ในปัจจุบันอาจจะมีช่วงเลนที่แบบว่าอาจจะยังออกมาไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่นัก ซึ่งต้องบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหากล้อง full frame สักหนึ่งตัวที่มีความไฮบริดไม่ว่าจะเป็นทั้งภาพนิ่งก็ดี แล้วก็งานวิดีโอก็ดีในระดับราคาที่ไม่ได้สูงจนเกินไปนะนาเบิร์ตกล้าการันตีเลยว่า Lumix S5 เนี่ยตอบโจทย์เพื่อนๆอย่างแน่นอน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 กล้อง mirrorless full frame ระดับเริ่มต้นที่คุ้มเงินทุกบาททุกสตางค์มากที่สุด ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆ โดยเฉพาะมือใหม่เนี่ยที่กำลังเล็งกล้อง mirrorless full frame สักหนึ่งตัวเพื่อนำมาใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในระดับเริ่มต้นก็ดีนะ หรือจะใช้ในงานคอนเทนต์ก็ดี หรือจะเป็นแบบในลักษณะที่แบบเตรียมรับงานในระดับเริ่มต้นจนไปถึงในระดับจริงจังก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้เช่นกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะนำกล้องรุ่นนั้นๆเนี่ยไปใช้งานได้ถูกต้องกับงานแล้วก็ตรงโจทย์ได้มากน้อยแค่ไหนด้วยนั่นเอง สำหรับวันนี้เดี๋ยวนะเบิร์ตขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ